อนุพันธ์ย่อยอันดับสูงของ Function สองตัวแปร ข้อหนึ่ง f x y เท่ากับ แปด x กำลังสองบวก สี่ y ลบเจ็ดลบสาม cos x ข้อหนึ่งย่อย เป็นการหา f(x หรือก็คือ diff f เทียบ x อ่าเดี๋ยวเรายกตัวโจทย์มาก่อน ตอนนี้เราดิฟเทียบ x เพราะฉะนั้นตัวแปรเนี่ยคือตัว x ตัวอื่นๆเรามองเป็นค่าคงที่ให้หมด นะพอเทียบ x เราก็ไล่ดูว่าตัวแปร x อยู่ตรงไหน ปรากฏว่ามีอยู่สองจุด นะเพราะฉะนั้นเราก็ ดิฟสองตำแหน่งนี้เลย เริ่มจาก แปด x กำลังสองตรงนี้ก็คือ สิบหก x กับอีกจุดหนึ่งคือ cos x diff cos ได้ลบ sin แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นลบนะ ลบลบเป็นบวก นะก็เลยเป็นบวกสาม sin x นะได้แล้ว ข้อหนึ่งย่อย นะคราวนี้เราทำฝั่งซ้ายมือตรงนี้ก่อน ไล่มาที่ข้อสามย่อยก็คือ หา f x x f x x ก็คือ เป็นการดิฟเทียบ x สองครั้ง นะดิฟเทียบ x สองครั้ง อ่า สัญลักษณ์เนี่ย คือถ้าเป็นตัวห้อยนะเราจะดูจาก ซ้ายไปขวานะลำดับของการ ดิฟ แต่ถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์ ดิฟ f เทียบ x นะหรืออาจจะเรียกว่า curl เนี่ย เราจะทำจากขวาไปซ้าย นะเพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นการดิฟเทียบ x ทั้งสองครั้ง นะ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ diff f เทียบ x diff f เทียบ x ข้างในเนี่ยเราได้แล้วนะจากตัวนี้เราก็ยกลงมา ก็คือ สิบหก x บวก สาม sin x จากนั้นเราดิฟเทียบ x ลองดูตัวแปร x อยู่ตรงไหนอ่ามีอยู่สองตำแหน่งเลย เพราะฉะนั้นผลของการดิฟก็คือ สิบหก ตรงนี้คือบวกกับ สาม cos x อ่ะ ต่อมาข้อห้าย่อยนะเราทำฝั่งนี้ก่อน ข้อห้าย่อยเนี่ย ตัวนี้คือ การหา f x y f x y นะเขียนในรูปของสัญลักษณ์เนี่ย ตัว diff ตัวนี้ก็คือ เราจะ diff f เทียบ x ก่อนแล้วค่อยเทียบ y อันนี้เรามองจากซ้ายไปขวา นะอ่าเวลาเขียนในรูปของ ตัว diff เนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้ เราจะทำจากขวาไปซ้าย นะทำจากขวาไปซ้าย จากตัวนี้ diff f เทียบ x เนี่ยก็คือเราหยิบเอาผลของการ diff เอาลงมา diff ต่อ ซึ่งอันนี้คือ สิบหก x บวกกับ สาม sin x เอามา diff เทียบ y ต่อ นะซึ่ง ตัวแปร y เนี่ยเราไล่ดูแล้วไม่มีนะ ไม่มีตัวแปร y เลย เพราะฉะนั้น มองเป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้น diff ค่าคงที่เนี่ยทั้งก้อนนี้เราเลยได้ศูนย์ อ่าได้ศูนย์ คราวนี้มาฝั่งขวามือ ตอนนี้เป็นการ diff เทียบ y นะ f ห้อย y หรือสัญลักษณ์ก็คือ diff f เทียบ y อ่าสำหรับตรงนี้ยกตัวโจทย์ลงมา ตอนนี้ตัวแปรคือตัว y แล้วก็ลองไล่ดู y อยู่ตำแหน่งไหน ปรากฏว่ามีอยู่จุดเดียว ตำแหน่งเดียว ดิฟเทียบ y ตรงนี้ได้สี่ อ่าต่อมาข้อสี่ย่อยเป็นการหา f y x นะถ้าเราทำถ้าเขียนตัวห้อยแบบนี้คือทำจากซ้ายไปขวา ก็คือดิฟเทียบ y ก่อน แล้วค่อยเทียบ x ถ้าเขียนในรูปของสัญลักษณ์นะตัวดิฟอันนี้ ก็จะเป็น ดิฟ f เทียบ y นะแล้วค่อยเทียบ x อันนี้เราทำจากขวาไปซ้าย ดิฟ f เทียบ y เนี่ย เราหาได้แล้วตอนต้น นั่นก็คือสี่ เอามาดิฟต่อ นะซึ่งดิฟต่อโดยเทียบ x แต่ว่าสี่เนี่ยเป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ก็ได้ศูนย์ แล้วก็อีกข้อย่อยหนึ่ง f y y f y y เขียนในรูปสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเป็น curl f by curl y แล้วก็ curl by curl y เทียบ y สองครั้งจาก curl f by curl x curl f by curl y เนี่ย หรือว่า diff f เทียบ y ตัวนี้ เราได้แล้วคือ สี่ ยกลงมา แล้วก็ diff ค่าคงที่ก็ได้ศูนย์นะโอเค อันนี้ก็เป็นคำตอบ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ต่อมาข้อสองนะข้อสอง ฟังก์ชัน f x y เท่ากับ เจ็ด x กำลังห้าบวก เจ็ด y ลบ สาม x y กำลังสามลบแปดนะทำในลักษณะเดียวกันเลยนะทำคล้ายข้อหนึ่งเริ่มที่ข้อหนึ่งย่อยเป็นการหา f x หรือก็คือ diff f เทียบ x เรายกตัวโจทย์มาตอนนี้เทียบ x เราก็ไล่ดูตัวแปร x มีอยู่สองตำแหน่งอ่าจากนั้นเราดิฟตัวนี้ก็จะเป็นเอาห้ามาคูณก็จะเป็น สามสิบห้า x กำลังสี่อ่าพจน์นี้ diff x เทียบ x ได้หนึ่งแต่ว่าสัมประสิทธิ์ยังอยู่ก็จะเป็นลบ สาม y กำลังสามนะได้แล้ว อันนี้คือ f x เราทำฝั่งซ้ายก่อน ต่อมา f x x นะเป็นการหาอนุพันธ์ย่อยนะอันดับสองเทียบ x ทั้งคู่นะเขียนในรูปสัญลักษณ์นะตัวนี้เรา diff f เทียบ x แล้วก็ diff เทียบ x อีกทีนะอันนี้ทำจากซ้ายไปขวาอันนี้ทำจากขวาไปซ้าย diff f เทียบ x หาได้แล้วนะเมื่อสักครู่เรายกลงมา จากนั้นเราดิฟเทียบ x ต่ออีกทีหนึ่ง ตัวแปร x ตอนนี้มีตำแหน่งเดียว นะ เพราะตัวอื่นเนี่ย คือเราจะมองเป็นค่าคงที่ดิฟแล้วมันได้ศูนย์ โอเค ตำแหน่งนี้ สามสิบห้า x กำลังสี่ เอาสี่ลงมาคูณ นะอันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ x ยกกำลังสาม เป็นคำตอบ แล้วก็ต่อมา หา f x y นะ ตัวนี้ เราทำ จากถ้ามองจากซ้ายไปขวาเนี่ย f ห้อย x y เนี่ยก็คือเราจะดิฟเทียบ x ก่อนแล้วค่อยเทียบ y นะถ้าเขียนสัญลักษณ์ในรูปของ ตัวนี้ ก็จะเป็น diff f เทียบ x แล้วค่อย diff เทียบ y ตรงนี้เราจะมองจากขวาไปซ้าย diff f เทียบ y เรายกลงมา สามสิบห้า x กำลังสี่ลบ สาม y กำลังสาม ตอนนี้เราจะดิฟเทียบ y ตัวแปร y ตอนนี้มีตำแหน่งเดียว โอเค เราจึงได้เอาสามลงมานะก็จะเป็นลบ เก้า y กำลังสอง อ่ะได้แล้วฝั่งซ้าย ต่อมาฝั่งขวามือ หา fy diff f เทียบ y เรายกตัวโจทย์ลงมาก่อน อ่ะ ตอนนี้ตัวแปรคือตัว y นะจะเห็นได้ว่ามีอยู่สองตำแหน่ง อ่าเราลองไล่ดิฟเลย ดิฟ เจ็ด y เทียบ y ตัวนี้ได้เจ็ด ดิฟลบ สาม x y กำลังสามตัวนี้ก็จะเป็นลบ เก้า x y กำลังสอง ได้แล้วคำตอบ อนุพันธ์อันดับสูงเนี่ยคือตัวแรกเนี่ยต้องดิฟให้ถูก เพราะว่าเวลาดึงไปใช้เนี่ยในอันดับที่สูงขึ้นเนี่ย ไปต่อก็จะได้ถูก อ่ะ ต่อมา หา f y x นะตัวนี้ตัวห้อยเราจะมองจากซ้ายไปขวาก็คือจะดิฟเทียบ y ก่อนแล้วค่อยเทียบ x เขียนในรูปสัญลักษณ์ ตัวนี้ก็จะเป็น ดิฟ f เทียบ y แล้วค่อยเทียบ x มองจาก ขวาไปซ้าย นะเพราะฉะนั้นเราเอา ที่เรา diff ได้เมื่อสักครู่นี้มาแทนนะ diff diff f เทียบ y ได้เจ็ดลบ เก้า x y กำลังสอง เทียบ x ต่อ ไล่ดูตัวแปร x มีตำแหน่งหนึ่ง นะ diff เทียบ x ได้ ลบ เก้า y กำลังสอง พอ diff x เทียบ x ได้หนึ่งนะสัมประสิทธิ์ยังอยู่ อ่ะก็เลยได้ลบ เก้า y กำลังสอง แล้วก็อีกอันหนึ่ง f y y เป็นการ diff เทียบ y สองครั้ง นะตรงนี้เรายกลงมา diff f เทียบ y เนี่ยได้เจ็ดลบ เก้า x y กำลังสอง จากนั้น diff เทียบ y อีกรอบหนึ่ง ตัวแปร y อยู่ในตำแหน่งที่สองมีตำแหน่งเดียว ก็คือ diff y กำลังสองเนาะ เอาสองลงมาคูณ นะก็จะเป็นลบ สิบแปด x y นะกำลังหนึ่ง ได้แล้ว